สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมพามาชมการขุดโคกหนองนานะครับ ในพื้นที่ของตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับน่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับในงบเงินกู้นะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งเป็นโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านยางเตี้ยหมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เป็น พื้นที่ของ คุณน้าสายันแว่นดีนะครับ ในพื้นที่ จำนวนสามไร่นะครับเป็นแบบจำนวนสามไร่นะครับ แบบแปลนที่ใช้นะครับใช้แบบทารานาวาออกแบบโดยดรพิธานไพโรจน์นะครับ ซึ่ง เป็นแบบมาตรฐานของพัฒนาชุมชนนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณสามไร่แต่ว่าพื้นที่จริงนะครับพื้นที่จริง พื้นที่จริงมีอยู่ประมาณ สิบไร่นะครับสิบไร่แต่ว่าแบ่งพื้นที่ออกมาจำนวนสามไร่นะครับทำเป็นโคกหนองนาโมเดลเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชน นะครับ ซึ่งแต่ละหมู่บ้านนะครับแต่ละหมู่บ้าน ก็จะมีจำนวนหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้เป็นแปลง ของอ คุณสายันแว่นดีนะครับ อยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลระแงงนะครับทราบว่าเป็นเจ้าแรกด้วยนะครับที่ได้ทำการขุดก่อนที่จะมีการขุดนะครับก็จะมีการตีผังก่อนนะครับจะมีการตีผัง แบบทารานาวานะครับจะมีสระจำนวนสองลูกนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งสระนะครับแล้วก็ที่กำลังขุดอยู่อีกหนึ่งสระนะครับ จำนวนดินนะครับปริมาณดินที่ จะต้องขุดนะครับอยู่ที่ สี่พัน คิวนะครับในพื้นที่สามไร่นี้จำนวน สี่พัน คิวนะครับ โครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ จะมีอยู่จำนวนสอง อ่า สองแบบก็คือแบบหนึ่งไร่และแบบสามไร่นะครับแต่ละ ในพื้นที่แต่ละแบบนะครับพื้นที่ แต่ละพื้นที่นะครับต้องดูพื้นที่ของตัวเองนะครับว่า พื้นที่ของเราจะต้องเหมาะกับแบบไหนอย่างทารานาวานี้นะครับ ก็จะต้องมีพื้นที่จำนวน สองต่อสามนะครับ เขาเรียกว่าสองต่อสาม นะครับก็คือหน้าต้องกว้างหน่อยนะครับแล้วก็มี มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีหนึ่งต่อสาม สองต่อสามแล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะหน้ากว้างแล้วก็ยาวลงไปด้วยนะครับพื้นที่ใหญ่ นะครับก็เลยใช้แบบไหนก็ได้เจ้าตัวก็เลือกแบบ ทารานาวานะครับผมว่ามันสวยแล้วก็ขุดง่าย นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับเมื่อวานมีการตีผังโดย พี่น้องชาว พัฒนาชุมชนสีขอนะครับแล้วก็ในช่างอบต นะครับพร้อมทีมงานรถขุดและเจ้าของพื้นที่นะครับ ร่วมกันตีผังมีการตอกเสานะครับเห็นไหมครับ ต้องมีการตีผังก่อนนะครับวางแผน พื้นที่ตรงนี้นะครับ มีข้อดีที่ว่ามี คลองสาธารณะนะครับเป็นห้วยสาธารณะขนาดใหญ่นะครับอยู่ทางด้านนู้นนะครับด้านหลังต้นกล้วยไปนะครับซึ่งเจ้าของสวนก็ได้มีการนำดินมาถมแล้วก็ทำการเกษตรไปบ้างแล้วนะครับบางส่วนพื้นที่น่าจะประมาณสองไร่นะครับที่ทำอยู่นะครับข้างบน ตัวนี้ก็จะขุดแล้วก็เอาดินเนี่ย ไป ให้กับ ให้ชนกับพื้นที่พื้นที่ดินเดิมนะครับที่อยู่ทางด้านบน ทำต่อลงมายาวลงไปเลยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่า จะพาดูตั้งแต่การทำงานตั้งแต่วันแรกๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาติดตามให้ชมอีก ในวันต่อไปนะครับ เอส เค หนึ่งสามห้า อาร์ ครับตัวนี้โกเบโก้ นะครับ สามารถยืด ยืดบุ้งกีออกไปได้ ยาวมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับตอนนี้กำลังหดอยู่ นะครับ ทราบว่ารถขุดก็เคยขุดมาหลายแปลงแล้วนะครับประมาณ สองสาม แปลง นะครับ สอง สาม สี่ แปลงแล้วนะครับ เสร็จจากนี้ทราบว่าจะไปขุดในพื้นที่ของ หมู่สิบสี่ตำบลระแงงนะครับ นี่ครับ โคเบลโก้หนึ่งสามห้า อาร์ คือจะมีการขุดดินจากส่วนนี้ก่อนนะครับแล้วก็คูณไว้ด้านข้างนี้ก่อนเพราะว่าพื้นที่ พื้นที่ด้านข้างหลังกองดินนี้ไปนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับหลังจากนั้นไมโครก็จะใช้ บุ้งกีปรับสภาพ ปรับหน้าดินให้กว้างออกไปนะครับทางด้านหลังให้เต็มพื้นที่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับโดยปกติแล้ว เป็นพื้นที่ที่ลุ่มนะครับอยู่ติดห้วย น้ำค่อนข้างสูงนะครับในช่วงในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องขุดถมดินให้มีความสูง อย่างน้อยๆผมคิดว่าต้องมีหนึ่งเมตรนะครับเมตรยี่สิบนะครับ อย่างน้อยๆให้มีเมตรยี่สิบนะครับ ดูจากพื้นที่ดินเดิมนะครับเห็นไหมครับ ดินอ่าไม่ไม่ใช่ดินเดิมนะครับจากพื้นที่ อ่า พื้นที่ดินที่เจ้าของได้ถมไว้บางส่วนแล้วนะครับที่ทำการเกษตรไปแล้วเห็นไหมครับ สระนี่จะใหญ่มากนะครับสระตรงนี้สระลูกนี้นะครับ คือทั้งสองสระก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีการตอกหลักไว้แล้วครับเกือบเต็มพื้นที่เลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ค่อยมาชมกันนะครับกับความคืบหน้าของการขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับพื้นที่สามไร่ บ้านยางเตี้ยหมู่ที่เจ็ดครับแบบทารานาวา ครับสวัสดีครับ